สวัสดีครับ ผมแจ็ค S-DIMENSION นะครับสำหรับ Notebook Today ในคลิปนี้นะครับผมจะพามารู้จักนะครับกับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งครับในงบประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับกับตัว Lenovo L O Q นะครับรหัสครับเป็นตัว สิบห้า ไอ เอ เอ็กซ์ เก้า อี นะครับที่ลงท้ายด้วย สอง เอ็ม ที เอ นะครับเรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับที่มองเผินๆเนี่ยนึกว่าโน้ตบุ๊กทำงานเลยทีเดียวนะกับตัว Lenovo ตัวนี้นะครับใครที่เคยสัมผัสโน้ตบุ๊ก IdeaPad มาแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะได้ในเรื่องของ feeling ที่คล้ายกันเลยนะครับ อันนี้พูดถึง feeling ในเรื่องของอารูปภาพตัวเครื่องต่างๆนะครับบอกเลยเลยว่ามองเผินๆเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับ สอง ซีรีส์นี้ ในส่วนตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่ามาพร้อมกับสเปค Intel Core ไอ ห้า ครับ หนึ่งสองสี่ห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับกับการ์ดจอแยก NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์ห้าศูนย์ นะครับในงบประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับเรียกว่าสายทำงานนะครับงานกราฟิกงานทั่วไปนะครับหรือว่าคนที่เล่นเกมออนไลน์นะครับโดยเฉพาะเกมที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะอย่างพวก จี ที เอ ห้า อะไรแบบนี้ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะ เพราะว่าน้ำหนักโดยรวมของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างเบาประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับกับตัว Lenovo รุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนตัว ซี พี ยู ครับอย่างที่บอกเลยมาพร้อมกับ Intel Core ไอ ห้า นะครับ หนึ่งสองสี่ห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับกับ ซี พี ยู แปด Core สิบหก Thread โดยรวมได้เป็นการทำงานแบบ สี่ P Core กับ สี่ E Core นะครับการ์ดจอครับมาพร้อมกับ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์ห้าศูนย์ สี่ กิกะไบต์ อย่างที่บอกนะครับ RAM เนี่ยเป็น RAM สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับก็สามารถอัปเกรดสูงสุดนะครับได้ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ เลยนะครับความจุมาพร้อมกับความจุที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก หนึ่ง ช่องด้วย แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นการอัปเกรด เอ็ม ดอท ทู ประเภท สองสองสี่สอง นะครับใครที่ต้องการอัปเกรดก็พยายามดูในเรื่องของประเภท เอ็ม ดอท ทู นิดนึงนะครับว่าเขาใช้ เอ็ม ดอท ทู ประเภทไหนนะครับในส่วนการเชื่อมต่อครับก็รองรับเป็น Wi-Fi หก นะครับพร้อมกับ Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับประกันเนี่ยได้เป็นประกัน สอง ปีแบบ Premium Care นะครับหรือว่า On-Site Service จากทาง Lenovo นั่นเองครับดีไซน์โดยรวมของรุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดูค่อนข้างเรียบเลยนะ ถ้าเราดูจากตัวรูป render ตรงนี้นะครับจอของเขาเนี่ยจะไม่สามารถกางได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าค่อนข้างเบาเหมือนกันนะสำหรับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งแบบนี้ คีย์บอร์ดก็ได้เป็นตัวคีย์บอร์ดสีเทาฟอนต์ขาวนะครับมีในเรื่องของไฟคีย์บอร์ดมาให้ แต่ว่าเป็นไฟสีขาวสีเดียวนะครับโดยการกดฟังก์ชัน Space Bar เพื่อเปิดหรือว่าปิดนั่นเองนะครับขอบจอโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างบางทั้งสี่ด้านเลยนะครับแต่ว่าบริเวณด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะหนากว่าส่วนอื่น แต่ว่าบริเวณด้านบนนะครับก็ยังมีในเรื่องของชัตเตอร์ปิดกล้องมาให้นะครับก็สามารถเลื่อนเปิดปิดกล้องได้นะครับส่วนตัวฝาหลังครับก็จะดูเรียบๆคล้ายกับตัว IdeaPad เลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัวโลโก้ของตัว L O Q นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวพอร์ตก็แน่นอนว่า ซีรีส์ Gaming เนี่ยเขามาครบอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับโดยเริ่มต้นที่ตัวพอร์ต LAN นะครับแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับ ยู เอส บี Type A เวอร์ชัน สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับ ยู เอส บี Type C ที่รองรับแค่การถ่ายโอนไฟล์ข้อมูลเท่านั้นนะครับแล้วก็ท้ายสุดเลยของด้านซ้ายก็จะเป็นตัว Audio Combo Jack หนึ่ง ช่องนั่นเองครับ ส่วนบริเวณด้านขวาครับก็มาพร้อมกับตัว ยู เอส บี Type A ครับเวอร์ชัน สามจุดสอง จำนวน หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็นตัว เอส ดี Card Reader จำนวน หนึ่ง ช่องนั่นเองครับ โดยภาพรวมของรุ่นนี้นะครับก็แน่นอนแหละนะครับเน้นทำงานทั่วไป แล้วก็เน้นทำงานกราฟิกตกแต่งรูปภาพตัดต่อวิดีโอนะครับในระดับเริ่มต้นถึงปานกลางอะไรแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เอาไปเล่นเกมด้วยนะครับเกมที่detail ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับอย่างพวก จี ที เอ ห้า อะไรแบบนี้ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ แต่ถ้าเกิดใครที่เอาไปเล่นเกม Triple A แบบสเปคสูงนิดนึงก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาได้เป็นตัว สองพันห้าสิบ นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ที จี พี ก็อยู่ประมาณสักแถวๆหกสิบห้า วัตต์นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของพัดลมระบายความร้อน หนึ่ง ตัวนะครับใครที่เน้นเล่นเกมยาวๆอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องระวังนิดนึงแต่นี่ก็ขึ้นอยู่กับเกมด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเล่นเกมได้แบบแป๊บเดียวแล้วร้อนไม่ใช่นะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็ยังไม่ได้สัมผัสเครื่องจริง อันนี้มาพูดในฐานะที่ ดูในเรื่องของฮาร์ดแวร์ต่างๆมาเอามาเล่าสรุปให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับแน่นอนแหละว่าใครที่เน้นเล่นเกมแบบ Triple A ด้วย แล้วก็เน้นเล่นแบบหลายชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับก็แนะนำไปเล่นซีรีส์ LOQ ที่เป็นพวกซีรีส์ Original ดีกว่านะครับอย่างพวกรหัส สิบห้า เอ อาร์ พี เก้า นะครับที่ลงท้ายด้วย สาม เอ็น ที เอ เนี่ยตัวนี้ก็น่าเล่นนะที่ได้การ์ดจอเป็น สามพันห้าสิบ นะครับ ที จี พี เป็น เก้าสิบห้า วัตต์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะ body เนี่ยได้เป็นของตัว LOQ Original นะครับแน่นอนว่าไม่ใช่รุ่น Essential ที่ บางเบากว่าเดิมนะครับแล้วก็ตัดในเรื่องของ cost ต่างๆออกไปนะทำให้ตัว body เนี่ยมันดูเหมือน IdeaPad มากกว่าจะเป็นซีรีส์ LOQ นะครับแต่แน่นอนว่าซีรีส์ LOQ Original เนี่ยเขาได้ในเรื่องของจอที่สามารถกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับได้ในเรื่องของระบบ thermal หรือว่าระบายความร้อนเนี่ยดีกว่านะครับพัดลม สอง ตัว heat pipe ต่างๆ เยอะกว่านะครับแน่นอนว่าการเล่นเกมเนี่ยเขา support ได้มากกว่าอย่างแน่นอนนะครับถ้าได้มีโอกาสไปถ่ายเทียบกับเครื่องจริงให้ดูเนี่ยก็จะพยายามไปเทียบให้ดูนะครับระหว่างซีรีส์ LOQ ที่เป็น Essential กับซีรีส์ LOQ ที่เป็นฝั่ง Original นะครับว่ามันมีความต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับเพิ่มเงินเนี่ยคุ้มค่าไหมนะครับประมาณสัก สี่ห้าพันนะเท่าที่ผมไปสืบมาตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน ก็แล้วแต่ร้าน อันนี้คือราคาของตัว LOQ Original นะครับ อ่านะครับก็อย่างที่บอกประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้นับในเรื่องของไฟ อาร์ จี บี นะที่ตัว LOQ Original มีมาให้ แต่ว่าตัว Essential เนี่ยเขาไม่ได้มีมาให้นะครับเขามีแค่ไฟสีขาวสีเดียว ซึ่งจะเหมือนกับพวกซีรีส์ IdeaPad Slim อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับพวกซีรีส์ IdeaPad Slim เนี่ยซื้อตัวไหนดีระหว่างตัวนี้กับ IdeaPad Slim นะครับก็แน่นอนถ้าเราดูจากสเปคเนี่ยตัว LOQ เนี่ยเขาน่าสนใจกว่าในเรื่องของการ์ดจอแยกในเรื่องของ ซี พี ยู จริงๆแล้วเป็น Gen สิบสอง นะครับ แต่ก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่นะในปี สองพันยี่สิบห้า นี่คือถ้าเกิดเทียบกับราคาในก็ประมาณ สองหมื่น นะครับ กับ ที่คุณได้ตัว ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ประมาณนึงนะสำหรับงบประมาณ สองหมื่น บาทที่ ได้การ์ดจอแยกแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าถ้าเทียบกับตัว IdeaPad เนี่ยเขาจะได้เป็น body ใกล้เคียงกัน แต่ว่าในเรื่องของสเปคเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่านี้นะครับ การ์ดจอแยกไม่ได้มีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดงบประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน เนี่ยอาจจะได้เป็นตัวพวก IdeaPad Slim ห้า ไปเลยก็ได้นะครับ แน่นอนว่าได้ในเรื่องของเคสที่ได้เป็นอลูมิเนียมนะครับต่างๆนะมันดูพรีเมียมกว่าถ้าเทียบกับตัว IdeaPad Slim สาม หรือว่าตัว LOQ Essential ตัวนี้นะครับ body ดูพรีเมียมขึ้นนะครับ ถ้าใครที่เป็นสายทำงานจริงๆ ไม่ได้แตะเกมจริงๆเนี่ยผมว่าตัว IdeaPad Slim ห้า ก็น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนที่เน้นแบบคุ้มๆนะครับ ขอจ่ายราคานี้เนี่ยแล้วได้ในเรื่องของสเปคที่ครอบคลุมการใช้งานหลาย ๆ อย่าง ผมว่าตัว LOQ Essential ก็น่าสนใจนะครับในงบประมาณ สองหมื่น นะ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่พอสมควร ข้อดีอย่างก็แน่นอนครับว่าเป็นในเรื่องของน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กิโลกรัม ถ้าเกิดเทียบกับเกมมิ่งตัวอื่นๆในงบประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก สอง กิโลนะ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ซึ่งถือว่าค่อนข้างเบานะครับ ก็นั่นแหละด้วยในเรื่องของพวก thermal ต่างๆนะ ตัวนี้พัดลม หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจจริงๆ ผมแนะนำให้ลองไปดูรีวิวเครื่องจริงกันอีกทีนึงนะครับ ลองไปดูด้านในต่างๆนะครับ ดูในเรื่องของฮาร์ดแวร์ต่างๆว่าคุณโอเคกับเขาไหม ไปซื้อ gaming ที่เป็น original ดีกว่าหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ลองดู แต่ถ้าเกิดถามผมว่าในงบประมาณ สองหมื่น เนี่ย โดยรวมๆเนี่ยรุ่นนี้คุ้มไหมผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างคุ้มอยู่แล้วนะครับ กับประมาณ สองหมื่น ที่คุณได้ตัว ซี พี ยู เอช เอ็กซ์ นะครับ ได้ในเรื่องของการ์ดจอแยก สี่ จิก ได้ในเรื่องของออปชันการอัปเกรด RAM นะครับ ได้ในเรื่องของออปชันการอัปเกรดความจุหรือว่า storage อย่าง เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับรวมๆแล้วนะครับใครที่เน้นพกพานะครับทำงานหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานกราฟิกงานทั่วไปนะครับแล้วก็โดยเฉพาะการเล่นเกมนะครับคนที่เอาไปเล่นเกมด้วยรุ่นนี้ก็ถือว่าน่าซื้อประมาณหนึ่งเลยกับงบประมาณ สองหมื่น นะบางร้านเหลือ หมื่นเก้าพัน กว่าๆก็มีนะครับก็ลองแวะเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมตามร้านที่คุณผู้ชมสนใจกันอยู่ก็ได้นะครับเผื่อจะเจอโปรโมชั่นเด็ดๆต่างๆนะครับเอาเลยครับก็ Notebook Today คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันได้นะครับส่วนคลิปต่อไปครับผมจะมีอะไรมาพูดถึงนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมแจ็ค S-DIMENSION ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ